ว้าไอ้หนุ่ม เอ็งคิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
งงเลยครับ แพทมาแบบงงๆเลยครับไอ้ของที่มันหายากๆเขาก็เลยเอามา อำนวยความสะดวกเราเอามาลงในแม่ค้า One Stop นะครับ มีของตามนี้เลยครับ มีพุดดิ้ง มี Winter Gem มี Autumn Gem แล้วก็ขวดที่โวของ tier 2ของ Ancient นะครับ เป็น ชิ้นส่วนที่เอาไว้ตีบวกครับ เจดหัวนะครับที่โวไปแล้ว ว่าเศษเกต minos ที่ว่าไม่ได้ตกในทีวีเอามาลงขายในแม่ค้า One Stop เรียบร้อยแล้วครับ ต้องขออนุญาตเจ้าของตัวละครตัวตึงด้วยนะครับ ประดับ VIP เขาเพิ่ม Attack 1M ขึ้นมานะครับ ทุกชิ้นเลยครับ ที่เป็นประดับ VIP เพิ่ม Attack มาอีก 1M คือเยอะมากเลยนะ damage pure เดือดจัดอะ แล้วก็ต่อไปครับเป็น กุญแจครับ คีย์การ์ดตัว ARK เอาไว้เปิดกล่องสุดท้ายครับ จากเมื่อก่อนเป็นแค่สัปดาห์ละ2ครับ ตอนนี้เขาปรับเป็น 50 แล้วครับ สามารถลงได้ 50 ครั้งต่อสัปดาห์ครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปเป็นเรื่องของตัวหัว set effect ของหัว minos set effect เฉพาะส่วนหัวนะครับ เมื่อก่อนเซตหัวของ Tiger เขาไม่มีคนเลยไม่นิยมใส่กัน ตอนนี้เขาก็เลยปรับมาไว้ที่ Tiger ด้วย จะได้เป็นเซตเดียวกัน ส่วนของ Tiger ทั้งหมด เมื่อใส่ครบ 5 ชิ้นก็จะได้ damage 2 ล้าน ค่าหนาวบวก 20 แต่ว่า Tiger ต้องโวขึ้นขั้น 2 ก่อนนะครับ โวฟ้า Tiger แต่ในส่วนของตัวหัว minos ก็ยังมีอยู่นะ ยังไม่ได้ปรับออกแต่อย่างใด โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ครับ ถ้ายังไงมีอะไรอัปเดตมาใหม่ๆ เดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตมาแจ้งมาบอกกัน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ